นะคะบอนสีสวยๆนะคะใครรอชมนะคะมาพบกันแล้วนะคะยามเย็นวันเสาร์ค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะวันนี้พบกันวันเสาร์นะคะยามเย็นๆนะคะแดดก็ออกลำไรนะคะตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะห้าโมงกับหกโมงเย็นแล้วนะคะก็ใครเข้ามาแล้วนะคะมาชมบอนสีสวยๆไปด้วยกันนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาชมแม่พันธุ์ด้วยแล้วก็พาไปชมต้นลูกด้วยนะคะใครชอบทรงใบแบบไหนก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็เช่นเดิมนะคะก็ที่สวนนะคะจะส่งทางไปรษณีย์ไทยทุกวันนะคะจะส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันหลังจะส่งนะคะก็จะถึงมือลูกค้านะคะหรือว่าถ้าอันไหนไกลนิดนึงก็อาจจะเป็นสามวันนะคะก็นับตั้งแต่วันส่งนะคะไม่นับวันที่หนูจะส่งจะนับวันรุ่งขึ้นไปนะคะเพราะว่าของจะออกเดินทางจากหนูค่ะเย็นๆค่ำๆนะคะก็ไปรษณีย์เขาแจ้งมาประมาณนี้นะคะใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะจดชื่อไว้ได้เลยนะคะก็ค่าส่งเหมาอยู่ที่สามสิบบาทนะคะโทรสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะหรือว่าถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็ทักไลน์ได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ นี่คังจินดานะคะคังจินดาที่หนูบอกว่าอันนี้มีไม้แยกหน่อแบ่งนะคะแล้วเขาแตกกอดีมากเลยนะคะตัวนี้คังจินดาก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะถ้าสำหรับใครสนใจนะคะคังจินดาจะเป็นไม้ออกโทนแดงน้ำตาลนะคะตัวนี้นี่ค่ะมีแบ่งนะคะเป็นไม้แยกหน่อราคาห้าสิบบาทค่ะไผ่รุ่นนี้นะคะที่หนูมีใบหอกแบ่งตอนนี้ค่ะมันจะเป็นอันนี้เป็นรุ่นพี่เขานะคะรุ่นน้องของเขาก็จะมีกระถางหกนิ้วแบ่งอยู่นะคะเผื่อใครสนใจนะคะสีโทนประมาณนี้มันจะเป็นม่วงอมแดงนะคะเป็นมืดๆนิดนึงนะคะตัวนี้ ม่วงจรัสสกุลนะคะม่วงจรัสสกุลเผื่อใครอยากได้ต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่อันนี้หนูขออยู่ที่ราคาสองร้อยสามสิบบาทนะคะถ้าใครอยากได้ตัวนี้คือใหญ่มากนะคะนี่ นะคะต้นใหญ่แล้วอยู่กระถางหกนิ้วนะคะคุ้มมากกัดสีแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะสีม่วงๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็น หงตะรุ่นนะคะอันนี้คือยังกัดไม่เต็มถ้ากัดเต็มเขาจะเป็นลายสวยมากนะคะเป็นทรงใบยาวๆนะคะสำหรับหงตะลุนเนี่ยค่ะตอนเด็กๆเขาจะเขียวนะคะเดี๋ยวหนูจะเอาต้นลูกให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับหงตะลุนนะคะพามาชมแม่ก่อนค่ะ ลูกนะคะก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทต้นลูกก็ยังเขียวอยู่นะคะแต่ก็เริ่มกัดกัดมานิดนึงแล้วนะคะก็จะใช้เวลานิดนึงในการกัดสีนะคะเนี่ยค่ะเขาจะค่อยๆกัดมาเรื่อยๆนะคะตัวนี้ เพชรจินดานะคะเป็นไม้ที่มีหูใต้ใบเยอะมากนะคะยิ่งโตยิ่งหูเยอะตอนเด็กเขาอาจจะยังไม่มีหูนะคะตัวนี้ก็มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นโทนชมพูค่ะใครชอบใบใหญ่ๆนะคะตัวนี้เป็นโทนชมพูปรารถนานะคะไซส์นี้ก็มีแบ่งอยู่นะคะเนี่ยค่ะอย่างต้นนี้หนูขออยู่ที่ราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะสุดปรารถนาเขาเป็นไม้ที่กัดลึกมากนะคะนี่เดี๋ยวดูหลังใบนะคะเนี่ยค่ะกัดทะลุเลยนะคะตัวนี้ให้ไปสองร้อยเจ็ดสิบค่ะกระถางหกนิ้วนะคะต้นใหญ่มาก ความต่างระหว่างเทพอมรินทร์กับเทพธิดานะคะ อันนี้เทพธิดานะคะ กัดเต็มจะเป็นประมาณนี้นะคะ เทพธิดาตอนเด็กก็เขียวเหมือนกัน เทพอมรินทร์ตอนเด็กก็เขียวค่ะนะคะ นี่ก็จะกัดมาเรื่อยๆสำหรับเทพอมรินทร์นะคะ ใบเขาจะเขาเรียกอะไร มันจะมีเขาเรียกอะไรเงาเงากว่านะคะ ถ้าสำหรับเทพอมรินทร์กับเทพธิดานะคะ แล้วทรงใบคนละแบบนะคะ เทพอมรินทร์จะใบป้อมกว่านะคะสำหรับเทพอมรินทร์จะมีแบบเขียวๆนะคะ แบ่งอยู่ แต่ก็เริ่มแบบกัดกัดมาบ้างแล้วนะคะ ตัวนี้ตอนเด็กจะเขียวมีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะค่ะนะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ตอนเด็กเขียวเหมือนกัน แล้วก็จะกัดมาเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้นะคะ อยู่ใกล้กันเลยสามอย่างนะคะ ซ้ายมือสุดจะเป็นเพชรมณีนะคะ เป็นไม้กระสีเหมือนกันตอนเด็กคือถ้าไม่ถ้าแยกตอนเด็กนะคะ ก็จะแยกค่อนข้างยากเลย เพชรมณีนะคะ ตรงกลางจะเป็นเทพธิดานะคะ ด้านขวาเมื่อกี้จะเป็นเทพอมรินทร์นะคะ เดี๋ยวหนูให้ดู อันนี้เพชรมณีนะคะ นี่ นี่ก็จะมีแบ่งนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วจะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ แต่วันนี้ก็จะมีกระถางหกนิ้วมาแบ่งด้วยที่เริ่มกาสีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมอีกทีนึงนะคะ เพชรมณีจะทรงใบประมาณนี้ใบจะกว้างนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเทพธิดานะคะ เทพธิดานี่จะเป็นทรงใบยาวๆนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวหนูจะไปเช็คต้นลูกให้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เทพอมรินทร์จะมีกระถางสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ตอนเด็กก็จะออกแนวแบบใบล่างๆนะคะ ก็คือยังเขียวอยู่ค่ะเนี่ยค่ะสามตัวนี้เป็นไม้ที่ตอนเด็กเขียวหมดเลยนะคะ แล้วก็โตกัดชมพูสวยมากนะคะอ่าตัวนี้เป็นไม้ป้ายชมพูเหมือนกันค่ะ ป้ายเขียวป้ายชมพูนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าภูพิงนะคะ ภูพิงก็จะมีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วนะคะ สวยมาก นี่ทองระยะนะคะ ทองระยะนี่ สวยนะคะ ตัวนี้ก็มีกระถางหกนิ้วแบ่งอยู่ที่สองร้อยสามสิบนะคะ ส่วนกระถางสี่นิ้วก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ สวยนะคะตัวนี้ค่ะ ไม้ที่ทำยากมากนะคะ อันนี้พรสวงนะคะ ข้างๆกัน กาญจนาภิเษกนะคะ หน้าเดิมเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับตัวนี้ก็กระถางสี่นิ้วจะมีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะมณีนะคะเผื่อใครอยากได้ที่กัดแล้วนะคะ เป็นต้นใหญ่แล้วนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ใช้เวลาเลี้ยงพอสมควรเลยนะคะ กว่าจะกัดขนาดนี้สำหรับกระถางนี้หนูขออยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ ใบแข็งแล้วก็ก้านแข็งมากค่ะแล้วส่งทั้งกระถางทั้งหมดเลยนะคะ ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นกระถางใหญ่หรือกระถางเล็กนะคะ มีพี่ถามกันมาบางทีหนูลืมแจ้งต้องขออภัยด้วยนะคะอันดามันนะคะ อันดามันก็จะมีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นใบแข็งโทนแบบชมพู แล้วก็จะมีน้ำตาลแทรกนะคะ ตัวนี้ นะคะมีกระถางสี่นิ้วแบ่งหนึ่งร้อยค่ะ คนพอโตเขาก็จะแดงแบบนี้นะคะ แบบเป็นพุ่มดีมากเลยนะคะสำหรับเลิศมงคลกระถางสี่นิ้วก็จะมีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใครชอบโทนแดงน่าจะชอบโทนนี้ค่ะนี่สวยมาก นี่นะคะ ของเขื่อนนะคะเพิ่งงอกออกมาใหม่นะคะเขื่อนป่าสักตอนนี้ก็จะมีกระถางหกนิ้วนะคะแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวดูจะพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะนี่ค่ะเขาจะแดงๆแบบนี้เลยตัวนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ นี่มีหลายๆคนถามมาใบชมพูตรงนี้นะคะเขาคือเทพนรสิงห์นะคะเทพนรสิงห์อันนี้ก็จะเป็นไม้กระสีเหมือนกันตอนเด็กจะเป็นเขียวนะคะเทพนรสิงห์ หนูไม่แน่ใจว่าจำนวนยังมีอยู่หรือเปล่านะคะเดี๋ยวหนูจะไปเช็คให้อีกทีสำหรับเทพนรสิงห์ค่ะเดินชมไปด้วยกันเลยนะคะตัวนี้โฉมปานนะคะโฉมปานยังจำนวนหมดอยู่นะคะหมดตั้งแต่รุ่นก่อนนู้นเลยนะคะ นี่ค่ะโฉมปานมันเป็นไม้ที่แบบแตกกอดีมากเลยนะคะ อันนี้โทรมไปนิดนึงเพราะว่าลืมมาใส่น้ำนะคะไม่ทันดูว่าน้ำมันแห้งค่ะอันนี้นะคะคือสีมหาโพธิ์นะคะเดี๋ยวหนูเอาโฉมปานหลบแป๊บหนึ่งนี่ค่ะ สีมหาโพธิ์เขาจะเป็นไม้กัดชมพูนะคะอันนี้อยู่ตับพุทธประวัตินะคะใบสวยมากตอนเด็กๆนะคะเขาจะเป็นโทนแบบนี้นะคะดำๆอุ้ยขออภัยค่ะเป็นเขียวๆนะคะแล้วเขาก็จะค่อยๆกัดมาเรื่อยๆนะคะจนเต็มใบแบบนี้เลยนะคะสีมหาโพธิ์ตัวนี้ก็จะมีแบ่งกระถางสี่นิ้วหนึ่งร้อยบาทนะคะตอนกระถางสี่นิ้วเขาก็ยังกัดไม่เต็มที่นะคะเนี่ยค่ะจะเป็นโทนเขียวๆประมาณนี้มานะคะ มากเลยนะคะนายเมืองนะคะเหมือนจะมีต้นลูกอีกหนึ่งต้นเดี๋ยวหนูจะแปะรูปให้นะคะเพราะเหมือนจะเหลือต้นเดียวนะคะอันนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะนายเมือง นายเมืองเขาจะอยู่ตับวีรชนนะคะ มันอูฟอร์มกอนะคะสำหรับกระถางนี้มันมีสามต้นในกระถางนะคะแล้วก็ลูกเริ่มมาแล้วนะคะเผื่อใครอยากได้แบบกวนอูกอใหญ่ๆไปปลูกนะคะสำหรับกอนี้หนูขออยู่ที่ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะมีสามต้นในหนึ่งกระถางนะคะแล้วก็เริ่มแทงหน่อมาบ้างแล้วค่ะ เป็นโทนเหลืองนะคะใบกลมน่ารักมากตัวนี้ยังไม่มีจำนวนนะคะตัวนี้น่าจะเป็นลูกไม้ค่ะ ไม้ไก่นะคะชุดก่อนน่าจะมีพี่ๆได้ไปนะคะเพราะว่าหนูแบ่งต้นใหญ่ไปเลยตอนนั้นนะคะหนูเหลือเก็บประมาณ สองสาม ต้นนะคะเดี๋ยวชุด อ่าที่ออกใหม่นี่จะมีเป็นโทนชมพูนะคะเดี๋ยวจะเอาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะโทนชมพูก็จะอยู่ที่กระถางสี่นิ้วโทนชมพูเดี๋ยวพาไปชมนะคะจะมีกระถางสี่นิ้วหนึ่งร้อยนะคะ หนูพาไปดูก่อนว่าจะเป็นประมาณไหนหนูเห็นต้นแม่แวบๆอยู่ค่ะ นี่กับเพชรมณีนะคะเป็นโทนประมาณนี้นะคะหน้าชมพูแบบนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะแปะต้นลูกให้ดูแล้วกันนะคะตัวนี้สวยมากใครชอบแบบใบเขาเรียกอะไรใบหยิกๆเหมือนไก่อะค่ะหยักๆนะคะแต่อันนี้ไม่ถึงกับหยิกนะคะใบยังแบนอยู่สวยมาก นะคะอันนี้ก็จะมีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะมันย้อนแสงนิดนึงนะคะไม่รู้ว่าในกล้องพี่ๆเห็นชัดหรือเปล่านะคะตัวนี้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะแปะต้นลูกให้ดูนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมค่ะนะคะลายนี้นะคะเผื่อใครชอบสะสมบอนเก่าเนี่ยค่ะจะเป็นโทนประมาณนี้เลยนะคะตั้งแต่เด็กยันโตตัวนี้จะมีเหมือนจะมีต้นลูกเริ่มออกนะคะเห็นอยู่สองกระถางใครรับนะคะจะมีแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทใบแข็งมากนะคะตัวนี้แล้วก็ทรงใบสวยค่ะ นี่นะคะ บอนเก่าค่ะไม่ทราบชื่อนะคะ ตัวนี้ เมืองจันทร์นะคะ จะเป็นโทนเข้มเลยนะคะน้ำตาลแดงเข้มๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เมืองจันทร์เป็นไม้เก่านะคะ หายากไม่ค่อยมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ชื่อเมืองจันทร์เฉยๆเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ มีกระถางสี่นิ้วนะคะ มีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สวยมากนะคะ ลูกไม้นะคะ ชุดนี้แบ่งออกไปหมดแล้วนะคะเนี่ยค่ะหนูเก็บไว้ดูตัวอย่างหนึ่งต้นนะคะ สวยมาก บอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะ อันนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทกระถางสี่นิ้วนะคะ ทวีลาบหน้าม่วงที่เขาแบบแก่ตัวจัดๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเม็ดชมพูเยอะมากๆนะคะ ถ้าแก่ตัวจัดตอนเด็กๆเขาจะไม่ใช่เม็ดอย่างนี้นะคะ เขาจะเป็นออกแนวม่วงๆเขียวๆนะคะ จะยังไม่มีชมพูเลยนะคะ อันนี้หนูพามาดูต้นที่แบบเต็มฟอร์มจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เพราะว่าเขาเป็นไม้แบบกัดสีนะคะ นี่ถ้าบางทีเราเห็นต้นลูกเราก็นึกไม่ออกนะคะ ว่าเอ๊ะโตไปเป็นยังไงนะนะคะ นี่หนูพามาชมค่ะ ไม้โทนเข้มๆนะคะ อันนี้พามาชมต้นแม่พญามัจจุราชนะคะ ใบแข็งมากนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ทรงดีมากนะคะ เวลาโตนะคะ ตัวนี้กระถางสี่นิ้วก็จะมีแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ อันนี้ตัวอย่างต้นแม่นะคะ สวยมาก นี่ ใบแข็งมากนะคะ ใบดำแล้วก็เขาจะดุดันมากค่ะสีนะคะ แล้วก็การแข็ง อ๋อนะคะ นางเกาสุริยานะคะ นางเกาสุริยาก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ สวยมาก ยิ่งโตยิ่งสวย เขาจะกัดออกชมพูพาสเทลนะคะ ตอนโต ไม้นะคะ ใบแย่งกันขึ้นมาเลยค่ะ นี่อันนี้ยังกลางไม่เต็มที่ นะคะ ไม้เมล็ดชุดนี้หนูแบ่งออกไป หมดเลยนะคะ มีเก็บอยู่ประมาณ สองถึงสาม ต้นนะคะ อันนี้เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ อันนี้ตัวอย่างตอนโตนะคะ เขาจะมีเม็ดชมพูแทรกมาแบบนี้นะคะ ตอนเด็กก็จะเป็นเขียวด่างขาวนะคะ ตัวนี้มีแบ่งแปดสิบบาทนะคะสำหรับเจ้าจักรพรรดิด่าง ปรารถนานะคะ นี่แดดเริ่มร่มแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นพี่ของลูกไม้ที่หนูบอกนะคะ ที่มันสีเข้มๆอะค่ะ นะคะ วันนี้มีมาแบ่งด้วยนะคะสำหรับกระถางหกนิ้วจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะ จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวหนูให้ดูด้านข้างนะคะ ฟอร์มเขาจะไม่สูงนะคะ ใบเขาจะดกนะคะ ตัวนี้เป็นปกติของใบหอกใบไผ่เลยนะคะ นี่ กลั่นนะคะ อันนี้คือกัดเยอะมากป้ายเยอะมากนะคะ ตอนเด็กๆก็ป้ายไม่เยอะนะคะ มันแล้วแต่ใบด้วยนะคะสำหรับยักษ์ปักหลันหนูบอกไม่ได้เลยว่าใบไหนจะป้ายเยอะป้ายน้อยนะคะ บางทีก็ป้ายน้อยแบบนี้นะคะ หรือว่าบางทีก็จะป้ายแบบนี้ บางทีก็จะป้ายเยอะเลย บางทีก็ป้ายเกือบทั้งใบก็มีนะคะ ยักษ์ปักหลันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกระถางสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ชมนะคะเศรษฐีนะคะทรัพย์เศรษฐีตัวนี้ก็จะมีแบ่งกระถางสี่นิ้วอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับตอนเด็กเขาก็จะเป็นพื้นเขียวจุดแดงนะคะ พื้นพื้นใบตรงนี้ก็ยังไม่กัดแดงนะคะ ตัวนี้ มีแบ่งห้าสิบบาทค่ะทับทิมทองตอนโตนะคะถ้าแบบด่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะด่างเยอะด่างน้อยแล้วแต่ใบค่ะแต่ถ้าไม่ด่างเลยไม่ด่างเลยก็จะเป็นเขียวเขียวจุดแดงนะคะตัวนี้ เทียนทองนะคะสำหรับมนเทียนทองก็จะมีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะมนเทียนทองนะคะตัวนี้เป็นต้นแม่เขานะคะกัดเต็มจะสวยมากๆเลยค่ะพามาชมไม้ในรางนะคะ นี่อยู่นอกตู้นะคะตัวนี้ ก็ฝั่งนี้ค่ะ อันนี้ยังไม่เต็มรางนะคะ คือหล่อน้ำในรางทั้งหมดเลยนะคะ หนูจะหล่อน้ำทุกต้นเลยค่ะถ้าไม้ตัวไหนที่เราจะชมใบนะคะหล่อน้ำได้เลยแต่ไม้ตัวไหนที่เราจะทำจำนวนนะคะเอาออกจากน้ำมานะคะเพื่อให้เขาสะสมอาหารลงหัวนะคะข้อดีคือเขาลงหัวแต่ข้อเสียคือเขาจะทิ้งใบนะคะสำหรับไม้ที่ไม่ได้หล่อน้ำนะคะหรือว่าพี่ๆบางท่านอาอาจจะมี รดน้ำเช้าเย็นก็ได้เหมือนกันนะคะนี่เป็นแพ็คคู่เหมือนกันนะคะเป็นลูกไม้ผสมพรพระร่วงนะคะกับลูกไม้อีกตัวหนึ่งนะคะสะดือแดงมากนะคะตัวนี้ก็จะให้ไปอยู่ที่เอาไปหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะกระถางนี้ คู่นะคะเป็นสีปาดกับพลอยชมพูนะคะนี่ แพ็คคู่อันนี้หนูขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสิบบาทได้พลอยชมพูกับสีปาดไปเลยนะคะเขาอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะรากทะลุแล้ว นะคะกระถางละสามสิบห้าบาทค่ะจอมทัพ ผงตะรุนตอนเด็กจะเป็นประมาณนี้นะคะตัวนี้ก็จะเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะอันนี้ต้นละสองร้อยบาทนะคะเขายังติดเขียวอยู่ค่ะแต่ก็เริ่มกัดสีมาเรื่อยๆแล้วนะคะอันนี้จะเป็นใบออกเข้มๆนะคะ นี่อันนี้เป็นรุ่นน้องของที่หนูขายไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูอ่ารุ่นพี่เขาที่หนูใส่กระถางที่เหลืออยู่ไว้นะคะตัวนี้ให้ไปสองร้อยห้าสิบบาทนะคะใบหอกตัวนี้นะคะ สวยมากสีออกม่วงม่วงแดงๆนะคะตัวนี้เข้มๆนิดหนึ่งนะคะใบไผ่นะคะสำหรับใบไผ่นะคะเมื่อวานมีพี่ๆถามกันมาเยอะเลยนะคะใบไผ่ชุดนี้จะเป็นชุดเดียวกันเลยนะคะโทนเข้มๆเหมือนกันนะคะเดี๋ยวหนูจะยกให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะโทนประมาณนี้นะคะโทนเข้มๆนะคะอาจจะมีขอบชมพูมานิดหน่อยแบบนี้นะคะสำหรับใบไผ่แบบนี้จะให้ไปอยู่ที่กระถางหกนิ้วนะคะราคาสองร้อยบาทนะคะนี่ค่ะ มีจำนวนหลายต้นอยู่นะคะใครชอบกระถางไหนนะคะ นี่หรือว่าให้หนูเลือกให้ก็ได้นะคะต้นนี้สวยมากเลยจะเหมือนกันหมดเลยนะคะนี่สีสวยค่ะ ไผ่โทนมืดๆนะคะ อันนี้ต้นแม่เอกชัยนะคะเอกชัยตอนเด็กๆก็จะเป็นแบบเขียวๆนะคะตัวนี้ตอนโตจะสีชมพูนะคะกัดมาเรื่อยๆตัวนี้จะมีแบ่งราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเอกชัยนะคะตับนักร้องนะคะ สาวารินค่ะเป็นกระถางหกนิ้วนะคะสีสวยมากสาวารินต้นนี้นะคะหนูขออยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทใบดกมากๆเลยค่ะกระถางหกนิ้วนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ ชื่อเทพดารุณีนะคะ เทพดารุณี สีมันจะประมาณนี้นะคะ สวยมาก เนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่เคยออกมาแบ่งเลยนะคะ มีกระถางหกมาแบ่งให้หนึ่งกระถางนะคะ ถ้าใครรับกระถางนี้หนูขออยู่ที่ราคา สี่ร้อยบาทนะคะ ต้นแข็งก้านแข็งเหมือนกันนี่ค่ะ เทพดารุณีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พามาชมอ่า ลูกไม้ผสมพรพะล่วงนะคะ ลูกไม้ผสมพรพะล่วงก็จะมีกระถางหกนิ้วแบ่งด้วยนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ นี่ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ อันนี้ให้ไปกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้คือแบบล้นกระถางอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ โตเร็วมากนะคะ ไม้นะคะ พอกระถางสี่พอไปกระถางหกแบบนี้นะคะ จะโตเร็วมาก เพราะว่าเหมือนเขาอึดอัดเวลาอยู่กระถางสี่นะคะ พอได้ดินใหม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ โอ้โห โตเร็วมากค่ะ ได้ดินใหม่ได้แบบขยายพื้นที่นะคะ มีใบไผ่โทนนี้นะคะ เป็นใบไผ่ใบหอกนะคะ ตัวนี้จะติดด่างมากลางๆใบนิดนึงด้วยนะคะสำหรับอันนี้นะคะ กระถางนี้จะให้ไปสองร้อยเจ็ดสิบนะคะสำหรับใบหอกแบบนี้นะคะ ใบไผ่ใบหอก ใบสวยมากนะคะ เป็นพุ่มแล้วนะคะ ตัวนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วสองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ เป็นลูกไม้นะคะนี่เพชรจินดานะคะ เพชรจินดาก็จะมีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวมีหูใต้ใบ มีสักกะนิมิตมาแบ่งนะคะ เป็นสองต้นคู่นะคะ ถ้าใครรับกระถางนี้ขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้นอกตู้ค่ะ เป็นสองต้นคู่อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะสองร้อยห้าสิบค่ะ คุ้มมาก สุนทรภู่นะคะ ไอ ใบอันนี้คือมันเปื้อนนะคะเนี่ยค่ะ เช็ดออกนะคะ ตัวนี้สุนทรภู่นะคะ อันนี้คือแบบต้นใหญ่มากนะคะ ใบแข็งเป๊ะเลยนะคะ เริ่มกัดมาแล้วสำหรับสุนทรภู่กระถางหกกระถางนี้นะคะ ใครรับนะคะ หนูขออยู่ที่ราคาสองร้อยสี่สิบบาทนะคะสำหรับต้นนี้ค่ะ สุนทรภู่นะคะ น่าจะเห็นชัดอยู่นะคะ ด้านหลังจะเป็นรางน้ำนะคะกำลังทำใหม่ อันนี้คือลูกไม้เปิดชมพูนะคะ เปิดชมพูใบกลมค่ะ ใบแข็งใบหนามากนะคะ ใครรับนะคะ ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ นี่ ตอนนี้หนูอยู่คนละที่กับแม่เขาด้วย เดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวหนูจะถ่ายชมอีกทีหนึ่งนะคะ แม่เขาน่าจะเห็นผ่านๆในคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะที่บุรพานะคะ กระถางสี่นิ้วนะคะ ป้ายชมพูสวยๆเลย ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ โคนต้นหญ้าเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะถอนให้ก่อนจัดส่งนะคะ ทองนะคะ อันนี้เป็นแบบหลุดแข้งนะคะ ใบเขาจะยาวมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีจำนวนไม่เยอะค่ะ มีพี่ๆน่าจะมีรออยู่นะคะ เพราะว่ามีถามกันมาเยอะเลยนะคะ หนูมาอัปเดตให้ค่ะวันนี้ กระถางสี่นิ้วนะคะ ให้ไปหนูที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ มังกรทองหลุดแข้งนะคะ เขาจะเป็นใบยาวๆเลยนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วแต่ฟอร์มล้นกระถางแล้วนะคะ กระถางนี้หนูขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สีสวยมาก แอบสีเหลือบๆแล้วก็มีติดด่างนิดนึงนะคะ กลางใบ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ลาหูนะคะ เพชรลาหูจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใครชอบไม้กระดูกไม้โทนเข้มๆนะคะ ตัวนี้สวยนะคะเนี่ยค่ะ เพชรลาหูนะคะ ลากทะลุเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวย่าหนูจะถอนให้อีกทีหนึ่งนะคะ ดีมากนะคะ รากเดินดีหมดแล้วนะคะ ตรงไทยนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ยังไม่กาสีนะคะ ตอนเด็กๆเขาจะเป็นโทนเขียวๆนะคะ อันนี้ชื่อว่าพราวนะคะ พราวพอพานรอเรือสระอาวอแหวนเนี่ยค่ะ พราวนะคะ ตัวนี้เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะสำหรับพราวนะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะ ตัวนี้ ชินีเงินแสนนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ สีเข้มๆนะคะ เก่านะคะ ชื่อขุนสามโชน ตัวนี้ให้ไปห้าสิบบาทค่ะ โทนชมพูนะคะ บุรีรัมย์นะคะ ใบกลมม่องเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ออกศึกนะคะหนุมานออกศึก เริ่มกัดลายมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะหนุมานออกศึกนะคะ โทนจะออกแดงนะคะ ตัวนี้นายพันเลืองนะคะ ตับวีรชนนะคะ วันนี้เจอหลงอยู่หนึ่งต้นนะคะ ให้ไปราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นายพันเลืองไม้นะคะ ลูกไม้ทรงใบพัดนะคะ หูเขาจะยกยกนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ให้ไปแปดสิบบาทค่ะ สวยมาก โทนมันจะออกน้ำตาลเข้มๆแดงๆนะคะ เอสีเลือดหมูค่ะ เลือดหมูประมาณนี้นะคะรากสดต้นนี้นะคะ ใบใหม่เหมือนจะป้ายนะคะ นี่ นะคะ ต้องดูอีกทีหนึ่ง อันนี้หนูให้ไปก่อนนะคะแปดสิบบาทนะคะ ถ้าได้ไปป้ายที่พี่ๆก็จะคุ้มมากเลยนะคะ อันนี้ให้แปดสิบค่ะ แบบไม่ป้ายนะคะ นางรากสดไม่ป้ายก็จะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสมิงนะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ เขาสมิงเริ่มกัดสีมาแบบนี้แล้วนะคะ เป็นม้าแก้วนะคะ ม้าแก้วจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ การแข็งมากนะคะ ม้าแก้วเป็นไม้โบราณค่ะตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชายชนนะคะ มีสองต้นคู่นะคะ นี่สองต้นคู่อยู่ในกระถางเดียวกัน ใครรับกระถางนี้นะคะ ขออยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ สวยมาก ไปปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ คู่ฟอร์มกออีกเหมือนกันนะคะ ชื่อว่าสีลำพูนนะคะ โทนจะออกส้มๆนะคะ ตัวนี้ อันนี้ต้นคู่ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ มีกระถางเดียวนะคะ วารีนะคะสามสิบห้าบาทค่ะ นางวารี เขาจะดำดำดำลงแบบนี้นะคะ เวลาเข้าพุ่มจะสวย นะคะ ชื่อว่า อ่าลืมไปแล้วนะคะ ให้ดูหูก่อนจำได้ว่ามีหูนะคะ นี่สีธนนชัยนะคะจำชื่อได้แล้ว สีธนนชัยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ วันนี้มีแสงเข้าอาจจะตาลายนิดนึงนะคะหนูต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ ให้ไปสองร้อยบาทนะคะ เป็นไม้มีหูใต้ใบค่ะ ใบยาวนะคะ ตัวนี้นับพันนะคะ จะออกน้ำตาลเปลือกเขียวแบบนี้นะคะ มีเม็ด อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เขาชื่อว่าพรนับพันค่ะ อัมพันนะคะ มีแบ่งต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับไก่อัมพันก็จะกัดสีมาแล้วแบบนี้นะคะอามนนะคะ หน้านี้จะเม็ดถี่แล้วก็เม็ดออกชมพูนะคะ อันนี้มีแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะพญามนคือบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะ เดี๋ยวเขาจะกัดสีนะคะ ก็จะเริ่มเริ่มมีจุดมาบ้างแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไปห้าสิบบาทค่ะ เม็ดเม็ดชมพูนะคะ ตัวนี้ทาตอนเด็กจะประมาณนี้นะคะ ขาวนะคะอันนี้ชื่อปีกนางฟ้านะคะ ปีกนางฟ้าก็จะให้ไปอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทค่ะ ผิวนะคะ ใบพริ้วๆเลยนะคะ ตัวนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะอันดามันนะคะ อันดามันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางสี่นิ้วค่ะ มงคลนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ เป็นแดงๆเลยนะคะ โทนแดงค่ะ คู่นะคะนพเก้าป้ายกับพญามนนะคะอันนี้หนูให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ มีกระถางเดียวนะคะ ต้นคู่เทวกรรมรังรักนะคะ แบบด่างนะคะ นี่ด่างมาแล้วแบบนี้นะคะ ตัวนี้ด่างมา อันนี้หนูขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะนะคะ นี่สวยมากนะคะ ถ้าแบบไม่ด่างจะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ไม่ด่างจะประมาณนี้นะคะ ก็คือกัดเหมือนกัน เริ่มกัดมาแล้ว แต่ว่าเขาไม่ด่างนะคะ ขอบฟ้านะคะ ตัวนี้ข้างในจะกัดแดงแบบนี้นะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ริมขอบฟ้า นี้ราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภจะให้ไปกระถางสี่นิ้วอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ สวยมาก นะคะ เขาจะเป็นใบกลมชมพูแบบนี้นะคะ ตัวนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ กระถางสี่นิ้ว อันนี้จะเป็นหนูไม่ทราบชื่อนะคะ เป็นบอนใบยาวกัดเม็ดมาแล้วบ้างแบบนี้นะคะ ตัวนี้ให้ไปแปดสิบบาทค่ะ ทรงใบสวยมากนะคะ ใครอยากได้ม่วงจรัสสกุลนะคะ ต้นกระถางสี่นิ้วก็จะมีนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะดาตอนเด็กนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เพชรจินดาโตมีหูใต้ใบนะคะ แล้วเขาก็จะใบใหญ่ๆค่ะตัวนี้ เทพอัสดงนะคะ ตัวนี้ใครชอบโทนเข้มๆนะคะ ตัวนี้โตแล้วใบใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะฤาษีมงคลนะคะฤาษีมงคลตัวนี้จะให้ไปอยู่ที่ราคา เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ สวยมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้ลูกไม้นะคะที่น่าจะจำได้นะคะ ถ้าใครจำได้จะอยู่ตรงก๊อกน้ำนะคะ ที่แบบใบแข็งๆนะคะ แดงๆ ใบแปลกๆนะคะ ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้มหาราชานะคะ มหาราชาให้ไปห้าสิบบาทนะคะ ตอนนี้จะมีฟอร์มประมาณนี้นะคะอ่ะเจอพรมฤาษีมาหนึ่งต้นนะคะ นี่เมื่อกี้พาไปชมต้นแม่นะคะ ตอนแรกคิดว่าลูกหมดนะคะ เจอหลงอยู่หนึ่งต้น อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะ มีสามใบค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ใครชอบแบบเหลือบๆแดงๆนะคะ สีสวยมาก อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทค่ะ เนี่ยค่ะทรัพย์เศรษฐีตอนเด็กจะประมาณนี้นะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ ชื่อว่าชมพูพานคลองเมืองนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยค่ะ ชุดใหม่เริ่มออกแล้วนะคะ ตัวนี้ อันนี้โทนชมพูนะคะ ชื่อชื่นบานนะคะ อันนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ สีธนนชัยนะคะ จะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบหูมีมาแล้วเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ทรงใบเหมือนกันเลยนะคะ กับพญาหงส์นะคะ ตัวนี้แต่กัดสีคนละแบบนะคะ ตัวนี้ค่ะอ่าทาสีธนนชัยจะหายากกว่าหน่อยนะคะหนูให้ไปสามร้อยเก้าสิบกระถางหกนิ้วแล้วนะคะ อันนี้นะคะชื่อว่าปีกหงส์นะคะ ทรงใบเรียวๆยาวๆแบบนี้นะคะ ปีกหงส์อันนี้เป็นไม้ใหม่เมื่อปีก่อนนะคะ แต่ใบแข็งมากนะคะ ตัวนี้หนูให้ไปอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับปีกหงส์นะคะ นี่เขาจะกัดโทนประมาณนี้นะคะ หนูไม่แน่ใจว่าเขาจดทะเบียนปีไหนนะคะ แต่ว่าไม่นานมานี้นะคะ ตัวนี้จบพระนครนะคะ จบพระนครก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะล้นกระถางสี่นิ้วแล้วนะคะสำหรับจบพระนคร จบพระนครเป็นตับเสาเรือนนะคะ ตับเสาเรือนเผื่อใครเก็บอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นบอนเก่าเลยนะคะ ไม้นะคะ ลูกไม้หนูเอง กำลังพัฒนาสายพันธุ์ตอนแรกมันด่างนะคะ แต่ตอนนี้หลุดด่างแล้วนะคะ ก็ที่ด่างก็จะเอาวนกลับไปผ่าซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะเพื่อให้สายพันธุ์นิ่งก่อนนะคะ เป็นชมพูพานคลองเมืองนะคะ นี่ก็ใช่ค่ะ ใช่ทั้งหมดเลย ชมพูพานคลองเมืองก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วนะคะ นี่ค่ะนี่ก็ใช่นะคะ ชมกระถางสี่นิ้วอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นแดงๆแลบออกมานี่คือเทวกรรมลังรักนะคะ ถ้าเขากัดสีแล้วเขาจะเป็นประมาณนู้นนะคะเนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจบอนสีพันธุ์ไหนนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ หรือว่าโทรเบอร์หรือว่าไลน์ก็ได้นะคะไลน์ก็เบอร์นี้ค่ะ แอดแล้วก็จะเจอกับชื่อสวนสานิตบอนสีนะคะ รูปโปรเดียวกับใน YouTube เลยนะคะ หรือว่าใครทักเฟซก็จะเป็นรูปประกาศนะคะ ชื่อสานิตบุญคุ้มนะคะ เป็นเฟซพ่อหนูเองนะคะ ก็ทักมาได้นะคะ ทักมาได้ตลอดเลย เดี๋ยวหนูจะพยายามตอบกลับให้เร็วที่สุดนะคะ ส่วนใคร อยากกดติดตามนะคะ ช่องทางการลงคลิปนะคะ หนูจะลงคลิปทุกๆเย็นเลยนะคะ ก็จะมาเจอกันเย็นๆหรือว่าหัวค่ำนิดนึงนะคะ ก็มาพบกันได้นะคะ มาชมแม่พันธุ์มาดูบอนสีไปด้วยกันนะคะ ก็จะมีพาชมแม่พันธุ์นะคะเผื่อพี่ๆท่านใดมีบอนสีอยู่ที่บ้านอยากรู้ว่าเอ๊ะของตัวเองพันธุ์อะไรป้ายหายไปแล้วเคยมีนานแล้วนะคะ ก็ลองเอามาเทียบกับของหนูได้นะคะ หรือว่าทักมาสอบถามก็ได้ค่ะ มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็หนูขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะ